สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาทำหัวตกปลาให้ดูนะครับผม เราก็ไปชมกันเลยครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้จะมาทำขนมปังอบเนยครับ นี่นะครับขนมปังป่น เนยครับ ยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็กากมะพร้าวครับใส่นิดหน่อยครับ เดี๋ยวพอเราคลุกแล้วครับเดี๋ยวจะไปเวฟนะครับ อันนี้เราก็จะมาเวฟ ขนมปังอบเนยนะครับสัก สองนาทีสามนาทีพอครับ เราเวฟเสร็จ เราก็มาเทใส่กระมังให้มันเย็นก่อนครับ เราไป อบมา เพื่อให้เนยมันแตกตัว ครับผม เรามาเปิดหัวตาลกันนะครับ วันที่สามสิบกรกฎาคมหกห้าครับผม หัวตาลครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปผ่านะครับ ตัวนี้หัวตาลที่เราทำไว้นะครับ นะครับ เดี๋ยวก็จะมาผ่าหัวนะครับผม ผ่าเอาไทยแต่น้อยครับ เพราะช่วงนี้ จะไม่ค่อยได้ตกแล้วครับ นี่หัวตาลครับ ลำครับ กากมะพร้าวอบแห้งครับ แยมโลครับ แยมโลไข่ หัวหารไก่น้อย ขนมปังครับขนมปังปั่นนะครับ แค่นี้นะครับแล้วเรามาคลุกเข้ากันให้เข้ากัน เราจะใส่เครื่องปั่นอีกทีขนมปังอบเนยนะครับ ที่เราทำไว้ เราก็ จะได้อยู่แปดขีดเดี๋ยวเราเอาสี่ขีดครับเอาไว้เที่ยวหลังอีกครึ่งหนึ่ง ลำที่เราจะผสมนะครับ ได้อยู่ โลหกขีดครับผม อันนี้ก็หัวตาลที่เราผ่านะครับเราจะใส่สามขีดนะครับผม หัวตาลผ่า อันนี้ขนมปังเราจะใส่อยู่ห้าขีดนะครับ ขนมปังปั่นครับ นี่เดี๋ยวเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ลำครับ นี่หนึ่งอย่างครับ ใส่ เบเกอรี่ ครับเราก็จะใส่ประมาณ เพียงนี้ครับเนี่ย ช้อนนึง ใส่เป็นกระมังนะครับเพื่อเรียกกลิ่นให้มันหอมนะครับผม นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาทำการคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับผมอันนี้ลำนะครับ โลหกขีด อันนี้ ขนมปังอบเนยนะครับ สามขีด แล้วก็ มะพร้าวอบแห้ง สองกำมือเล็กๆแล้วก็ ขนมปังห้าขีดครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ นี่เราคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปั่นจริงๆนะครับผมอันนี้เราก็ทำการปั่นเนื้อครับ ตรงนี้ปั่นไปตกนะครับผม ตรงนี้พร้อมตก เดี๋ยวเราจะใส่ถุงนะครับ แล้วก็ใส่ถังปิดฝาไว้ สักห้าคืนครับ กำลังดี หรือไม่ก็เจ็ดคืนครับ นะครับ เราไล่อากาศออกเสร็จแล้ว ใส่ถุงนะครับผม เราจะได้อยู่สองกิโลเจ็ดขีดครับผม แล้วจะไปออกหมายครับผม หมักไว้สักห้าคืนหรือเจ็ดคืนนะครับ คงจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ น่าประมาณเจ็ดคืน กำลังดีครับผม สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ